คุณแคท ศศิธรและคุณอ๊อฟ ปรัชญาครับ วันนี้ทั้งสองคนจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะครับและหลังจากนั้นจะเป็นหน้าที่ของ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W นะครับจะทำการเลือกว่าคุณชอบใครมากกว่ากันถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มที่แคทนะ Runaway Baby เชิญครับ
Well, look at well, look at you, look at you. Ah, what do we have? Another pretty thing ready for me to grab. But little does she know that I'm a whooping she running, 'cause at the end of the night, it is her I be holding. I love you so. That's what you say. You tell me, baby, please don't go away. But when I play, I never say to every girl that I meet there, this is what I say. Run, run, run away, run away, baby, before I put my spell on you. You better get, get away, get away, darling, 'cause everything you are is true. You fall in heart will end up alone. It's like nails down my rolling stone. So you better run, run, run away, run away, baby. Let me think, let me think, girl, what should I do? So many eager young bunnies in the little pursuit. Now here I'm gonna eat and I'm the bomb on my head. There's only one getting in the rock of the dead. I love you so. That's what you say. You tell me, baby, please don't go away. But when I play, I never say no every girl that I meet there. This is what I say. Run away, run away before I put my spell on you. You better get, get away, get away, darling. Everything you got is true. You fall in head will end up alone. It's like nails out my rolling stone. So you better run, run, run away, run away, baby. You better run.
เอาละครับจากสาวผมแดงนะครับมาฟังอะไรหวานๆนุ่มๆกันบ้างคุณพร้อมไหม
พร้อมครับ
ออฟกับเพลงจูบไม่หวานครับ
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อยพี่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร้างไก เหมือนคนใจดำ โอ้ดวงใจ รักง่ายถ่ายเท พอเซแล้วเจ้าก็ซ้ำ น้องจากดิน เห็นดินยากจนเปลี่ยนคนที่จูบหวานหวาน
ต่อไปเป็นหน้าที่ของ หนึ่งร้อยหนึ่งโหวตบน W ครับคุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ ผู้ชนะ คือใคร เชิญโหวตครับ หนึ่งร้อยหนึ่งคนบน W ที่ทำหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณโหวตแล้ว ขอดูคะแนนครับ <laughs> ใจเย็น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 เจ็ดสิบห้าต่อยี่สิบหกนะครับเจ็ดสิบห้าต่อยี่สิบหกเรายังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเรายังไม่รู้ว่าเจ็ดสิบห้าเป็นของใครยี่สิบหกเป็นของใคร และนี่คือข้อเสนอที่จะวัดใจของคุณทั้งสองคน ผมขอดูเงินครับ ข้อเสนอของ The Winner Is ก็คือ เงินสด ห้าหมื่น บาทจากไทยประกันชีวิตถ้าคุณคิดว่าคุณสู้ไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำดีไม่พอถ้าคุณคิดว่าคู่ต่อสู้ของคุณน่ากลัวเกินไป คุณมีสิทธิ์ที่จะยอมแพ้นะครับ เพียงแต่ขอให้รู้ว่า คุณได้ให้โอกาสคู่แข่งขันของคุณเข้าสู่รอบต่อไปซึ่งรอบต่อไป ไม่ใช่ ห้าหมื่น บาทนะครับเงินจะมากกว่านี้เป็นทวีคูณ ออฟ คุณคิดว่า คุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้ไหม
ที่ผมทำไปนะครับมั่นใจนะครับผมก็ทำดีที่สุดครับคิดว่าชนะครับ
ตอนนี้เก็บเงินแต่งงานได้เท่าไหร่แล้วออฟ
ก็รออีกสิบล้านนะครับจะขอเขาเยอะๆหน่อยเพราะผู้หญิงคนหนึ่งมีค่าสำหรับสำหรับชีวิตของของผมครับผม
โอเคแคท
ค่ะ
คำถามเดียวกันเลย คุณคิดว่าคุณชนะการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้ไหม
เรื่องร้องเพลงก็ไม่แน่นะคะ แต่เมื่อกี้เสียงกรี๊ดมานี่ชนะแน่นอนค่ะ
อ่า เงิน ห้าหมื่น บาทพอไหมแคทที่แคทจะไปเรียนต่อเกี่ยวกับกฎหมาย
ไม่พอค่ะอยากไปเรียนต่ออเมริกา
มันต้องใช้เงินเท่าไหร่เหรอแคท
มันน่าจะสักสิบล้านนะคะ
อืม เอาละครับตอนนี้เรายังไม่รู้นะครับว่าทั้งคู่คิดอะไรอยู่ ผมจะให้โอกาสตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้าย ผมจะนับถอยหลังจากสาม นับเสร็จเมื่อไหร่ ผมจะเก็บเงินก้อนนี้ ถือว่าทั้งคู่ปฏิเสธข้อเสนอของทางรายการของเรานะครับ ผมจะนับแล้วนะครับ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา เก็บเงินครับ และ the winner is ก็คือ off ยินดีด้วย off ครับ ยินดีด้วยครับ
แต่งงานไวๆนะคะ
ขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับแคทครับ
ขอบคุณค่ะ